สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่า เล่าเรื่อง การบูชาพญานาค อย่างที่กล่าวไว้ในขั้นต้นว่าเมืองไทย และพระพุทธศาสนาไม่เจอหลักฐานเรื่องการบูชาสิ่งเหล่านี้ฉะนั้นหากผู้ใดรู้สึกว่า ถูกชะตากับพญานาคในฐานะชาวพุทธที่ถูกต้อง อาจจะต้องหาพระพุทธรูปปรางนาคปกมาไว้สักการะบูชาจะดีที่สุด หรือพระพุทธรูปที่มีจิตพญานาคคอยปกปักรักษาดูแลอยู่ก็ทำได้ โดยหลังจากการไหว้พระสวดมนต์ตามปกติเสร็จแล้ว ให้เริ่มจากการแผ่เมตตาให้ตนเอง แผ่เมตตาให้บิดามารดาครูบาอาจารย์ พร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวรเจ้าบุญนายคุณ หลังจากนั้น ก็ทำการแผ่เมตตาให้กับเหล่าพญานาคได้ โดยใช้บทสวดมนต์ขันธปริตการแผ่เมตตาบทสวดมนต์ขันธปริตให้เหล่าพญานาคนั้น มีบันทึกในตำราหนึ่งว่าแดนสุวรรณภูมิมีชายผู้หนึ่งชื่อบุรีจันทร์อ้วยลุ่ย อ้วยลุ่ยหมายถึงอ้วน คอยอุปถากพระอรหันต์อยู่สองรูปมีพระมหาพุทธวงศาและพระมหาสัชดี ซึ่งนายบุรีจันทร์อ้วยร่วยได้ทำบุญใส่บาตรทุกวันและได้อุทิศบุญกุศลให้กับเหล่าพญานาคไม่ได้ขาด ครั้งนั้นมีนาคอยู่สามตนคือกายโลหะ เอกจักขุ และสุขันธนาค โดยนาคทั้งสามตนนี้ ได้ยินคำอุทิศของนายบุรีจันทร์อ้วยร่วยมิได้ขาด จึงพร้อมกันไปไหว้สุวรรณนาคและพุทโธทปาปนาคเมื่อนาคทั้งสองทราบเหตุการณ์ก็ได้กล่าวคำว่าสาธุสาธุด้วยความยินดีจากนั้นเหล่าพญานาคจึงขึ้นมาเนรมิตเมืองให้นายบุรีจันทร์อ้วยร่วยปกครองและจัดพิธี ราชาภิเษก ถวายพระนามว่าพญาสุมิตธรรมิกราชาธิราชเพื่อเป็นการตอบแทน ตามเรื่องโดยดังย่อดังกล่าวนี้ สิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เราชาวพุทธหมั่นสร้างบุญกุศล และมีเมตตาต่อสรรพสัตว์นั้นล้วนเกิดผลที่ดีเสมอดังเรื่องของนายบุรีจันทร์อ้วยลุ่ย ทำบุญแผ่เมตตาให้กับพญานาคจนได้เป็นเจ้าเมือง และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาดฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ